สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้บรรยากาศ ฝนตกอีกแล้วค่ะ <laughs> ร้านก็ไม่ได้เปิดนะคะ ช่วงเนื่องจากว่าฝนตกเนาะ โอ้ย ดู ช่างนกก็ได้ทำการเชื่อมนะคะ เชื่อมเต็ม ฝั่งนี้เชื่อมเสร็จตั้งแต่ก่อนไปคืนที่ว่า เอ่อคืนวันพฤหัสนะคะ ฝั่งนี้เชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เริ่มทำการเชื่อมนะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เนื่องจากว่าเราไปฉีดวัคซีนมาเนาะ ก็จะมา อัปเดตนะคะ อาการนะคะ ช่างนกก็ไม่ได้กินยานะคะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ กินน้ำกิน อะไรได้ตามปกติ ไม่ซึมไม่ไข้ไม่ปวดหัวไม่ตัวร้อนนะคะ คือซีโนแวคก็ เข็มแรกนะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะสำหรับโบเปิดกัด อันนี้ก็เชื่อมเต็มค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เอ่อ มีไม่รู้ว่าจะทำอะไรอีกนะคะ ก็รอดูนะคะ อันนี้ก็ เหล็กนะคะ มาลงไว้ให้เมื่อวานเนาะเมื่อคืนเมื่อวาน ตอนเช้าเมื่อวานนะคะ เราก็ได้เอารถหกล้อออกนะคะ เอาไปไว้ ฝั่งนู้นนะคะ เพื่อที่จะให้รถเหล็กเข้ามาส่งนะคะเอาเหล็กมาไว้ เหล็กนี้ก็เอาไว้ทำสิบล้อนะคะขนวัวนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าลูกค้ามาจากไหน เดี๋ยวต้องถามช่างนกนะ ลืมถามช่างนกนะคะ ว่าลูกค้ามาจากไหนนะคะรถสิบล้อ สิบล้อ สิบล้อไม่ใช่เอ่อสิบล้อเป็นรถห้างนะคะรถห้างนะคะ ออกจากห้างนะคะ เพราะว่าลูกค้าคนนี้เขาออกจากห้างค่ะ ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้หัวคาซีนอกนะคะ ก็คือรถไทยเรานี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กนะคะ อ่าที่ไว้เหล็ก ฝนก็ตกแฉะนะคะ ไม่ต้องไป แม่จะไปให้ฟางวัว แม่จะให้ให้แม่จะไปให้ฟางวัวนะคะ ไม่ต้องไปนะคะ ไม่มีร่มเอากลางร่มมันใหญ่ให้น้อง เอาร่มมา ส่วนรถลูกค้านู่นค่ะ อยู่ข้างหลังฝั่งนู้นนะคะ ฝนตกแหละ จ้า ร้านก็ปิดนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกหนักนะคะ ไม่ต้องไปเขาฟังเร็วเกิดไม่ต้องไป เอ๊ะใส่ฟางวัวแป๊บหนึ่ง เราก็จะเดินตากฝนนะคะ ไปใส่ฟางวัว ของเรา ไม่ได้อะไร ได้บวบ อ๋อ ฝนตกนะทุกคน ไปค่ะวิ่ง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  เดินย่างตากฝนด้วยพี่น้อง ย่างตากฝนนะคะ เนื่องจากว่าร่มไม่มีนะคะ ใส่เสื้อแขนยาวหมวกแล้วก็เดินตากฝนมาค่ะ ฝนตกฝนตก ตกแบบเนี้ยเหมือนข้าวมันจะล้มเลยทุกคน <sighs> โอ้ เขาทำอะไรกินนี่ เขาไปเอาปี๊บมาเมื่อวานน่ะทุกคน ทำไก่อบฟางกิน สาวนุ่น ฮึบ เรามาใส่ฟางวัวนะคะ กระบอกแล้วแล้วมาแล้วมา มาแต่แต่แกยังไม่ออกมาจากบ้านเฉยๆ
ไม่ถ้าดูได้หมดก็จะเอาหมดเลยถ้าดูไม่ได้หมดก็ได้แต่รถหนึ่ง
อุ้ยน้ำหล่นอีกแล้ว
รถแล้วนี่ก็มัดไว้นี่
เป็นจังไหนไอ้ ไปฉีดว่าเจ้า
ฉีดแล้วเนาะ
บ่เป็นจังไหน
ซื่อๆครับ
ซื่อๆบ่โอ้ข่อยไปว่านแบบม่วน
ครับ คือเขาฉีดน้ำเกลือแหม
<laughs>
จักอันนี้ยังฉีดให้บุ
โอ้ยตรงนั้นข้าวล้มแล้ว พามาดูน้ำเข้าขายพ่อนะ ฝนตกแบบสองมือสามมือพี่น้อง เบิง น้ำลดออกมาแล้วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย คือปิดคอกไว้เลยนะคะเนี่ย ปิดคอกไว้เลยไม่ให้มันลงน้ำท่านลงน้ำเนี่ยโอ้โห มีฟางด้วยเหรอ ฟางมันลงไปได้ไงอ่ะ คือวันนี้โบนัสเอ่อ รถพี่ดูดซ่วมไว้นะให้แกมาดูดน้ำออกให้เนาะทุกคน ก็โทรบอกเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อันนี้แม่ก็ให้หัวอาหารควายเสร็จแล้ว ดู ฉุน แบบไง ดูคอมัน <laughs> คอมันแบบไงพี่น้อง ขนไม่ค่อยมีนะคะควายแบบนี้ ตัวแดงจึ้งครึ่งอยู่ แล้วเราจะไปใส่ฟางวัวเราปะ
อาจจะที่จับวันโตวันโตหมดเลยนะ
มันร้องแล้วนะ
นั่นได้ยก
กา กา ดู มันเอาคอ ข้ามไปกินหญ้าฝั่งไอ้นั่น ฝนตกบรรยากาศแบบนี้ทุกคน โอ้โห คือไปไหนยากนะคะ ช่วงหน้าฝนแฉะเปียก อ่า
ที่วัวเองไม่ดูต่อป่ะ
ขี้วัวหนูไม่ดูหรอกหนูเอาไว้ใส่นา
ดู มันมันเดินไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เป็นไรก็ให้มันอยู่นั่นแหละ
ว่าแต่ของเองเขาก็เป็นของนี้เหรอ
เอาไว้ใส่นา เผื่อแกแบ่งนาให้ทำปีหน้า
แบ่งกันทำนะ
บอ
ไหน
ไว้ขาย
เหนื่อยขา
แต่มันขี้เยอะจริงๆเด้อ มันขี้เยอะจริงๆเด้อจ้ะ
เออ
เดี๋ยวรอ รอรถนั่นแหละ หนูบอกแกเอารถคันใหญ่ออกมา
โอ้ ไปบ้านไม่ได้ฝนตก
ฝนตกเนี่ย หน้าฝนไปไหนยากเนาะ มันแฉะ มันเปียก มัน
หิวแล้ว เหลือกี่ตัวนี่
สามตัวนี่แหละจ้ะ อันนี้ท้องแล้วเนี่ย นี่แหละไอ้ที่มันคลอดลูกมาตาย
อืม
มันท้องแล้ว อันนี้ก็ท้อง ไอ้นั่นน่ะ เพิ่งเอาออกจากลูกมัน ยังไม่ถึงเดือนหรอก มันยังไม่ขึ้นอีก มดไอ้มดลูกมันไอ้นี่ มดลูกมันเหี่ยว ลูกมันกินนมมันเยอะ หนูก็เลยขายลูกมันออก อ่า ขายลูกมันออกก็เลย รออีกสักเดือนสองเดือนถ้ามดลูกมันไอ้นี่มันขึ้นอีกก็ค่อยเอามาใส่ แต่เขาผสมให้เรา ฟรี หมอ หมออันทางกาบเชิง เพราะว่าอัน มันบ่ติดแม่นบ่ล่ะ เขาก็มาซ้ำจ้ะ ผสมเชื้อเอา สองตัวนี่ผสม วัวในคอก จ้ะ อันนั้นมันขึ้นยาก อันนี้ขึ้นครั้งเดียวติด อันนี้ก็ครั้งเดียวติดเหมือนกัน ดูมันร้อง มันร้อง มันร้อง
หิวแล้ว
มันหิวแล้วจ้ะ แปดโมงแล้ว เอาได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ไปใส่เฟืองงัวก่อนมันอืดแล้ว